ข้าพเจ้าธนาคมเสาแบน น้อมกราบคุณพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา กราบคุณพระพุทธเจ้า กราบคุณพระปัจเจกพุทธเจ้า กราบคุณพระธรรม กราบคุณพระสงฆ์ กราบคุณบิดามารดา กราบคุณครูบาอาจารย์ กราบเทพเทวาพรหม กราบเจ้ากรรมนายเวรหรือผู้คุมกฎแห่งกรรม กราบพี่วัน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของ กรรมฐานเปิดโลกในตอนที่สองนะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วเล่าไปถึงเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกรรม ตอนนี้ตอนที่สองจะมาเล่าถึง การรับผลของกรรม การรับผลของกรรมนั้น เราขว้างบุมแมลงออกจากตัว บุมแมลงนั้น ก็จะกลับมาหาเราอีก ดังนั้นเราทำกรรมอันใดไว้ก็ย่อมได้รับผลกรรมนั้นเป็นของตน ตอบแทนเช่นกัน พระพุทธองค์ก็ยังทรงชดใช้กรรมเก่า จะเห็นได้ว่าพระบรมสุคตเจ้ายังมิอาจหลีกเลี่ยงผลกรรมที่ตนกระทำไว้ได้ แม้ยินดีในการฆ่าปลาของผู้อื่นก็ยังต้องรับผลมโนกรรมนั้นด้วยการปวดพระเศียร แม้ไม่ได้กล่าวหาผู้อื่นไว้ก็ได้ถูกใส่ร้ายในชาตินี้ กรรมสนองกรรมจึงเป็นกลไกของกรรมที่ไม่มีผู้ใดอาจขัดขืนได้ กรรมเก่ากรรมใหม่ บางท่านอาจคิดว่าเมื่อทุกอย่างเป็นผลแห่งกรรมแล้ว เราฆ่าตัวตายหนีกรรมเสียเลยไม่ดีกว่าหรือ หาไม่ได้กรรมจะไม่ยุติเพียงเท่า นั้น เพราะการฆ่าตัวตายก็เป็นกรรมใหม่ที่ท่านสร้างขึ้นมา ซึ่งจะขับดันให้มีผลที่ท่านต้องไปเกิดฆ่าตัวตายอีกห้าร้อยชาติ ดังนั้นแล้วเราจะพ้นจากอำนาจกรรมได้อย่างไร เราสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาด้วยกรรม ดังนั้น ก็ใช้กรรมนั่นแหละล้างกรรมด้วยวิธีการดังนี้ หนึ่ง อโหสิกรรม การอโหสิกรรมจะทำให้บ่วงกรรมขาด ผลกรรมนั้นเป็นโมฆะ ไม่ต้องมีวาระรับกรรมอีก สอง ชำระจิตจนกระทั่งบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากอำนาจทั้งปวงแม้อำนาจกรรมเมื่อทำลายอัตตาแห่งอวิชชาได้แล้ว ก็ไม่มีผู้กระทำ เมื่อไม่มีผู้กระทำก็ไม่ถูกกระทำและไม่ต้องรับผลของการกระทำใดๆบางท่านอาจสงสัยว่า ครั้งพระพุทธองค์ทรงพระชนอยู่ยังต้องรับผลของกรรมด้วย การท่าน การที่ท่านต้องรับผลกรรมนั้น เพราะท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่การบันทึกกรรมก็บันทึกไว้ในธาตุขันธ์ รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ นี่แหละการรับกรรมก็รับที่ขันธ์นี้อีกเช่นกันแต่จิตของพระอรหันต์เจ้าท่านตัดขาดจากขันธ์แล้ว สามไม่เสวยอาการของขันธ์ขันธ์เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ท่านก็รู้อยู่แล้วแต่ท่านไม่ได้ไปเกิด ไม่เปลี่ยนแปลงรวมไปกับขันธ์อีกแล้วตราบใดที่ขันธ์ยังดำรงอยู่ มันก็รับกรรมของมันไปแต่จิตอันบริสุทธิ์ของท่าน ไม่สะเทือนไม่หวั่นไหว ด้วยแล้วเพราะท่านกำจัดอุปทานเสียได้ดังที่พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า เราสิ้นบุญและบาปแล้วเว้นจากความเดือดร้อนทั้งปวงไม่มีความโศกไม่มีความคับแค้นปราศจากอาสวะจากปรินิพพาน และเมื่อท่านละขันธ์ห้าเข้าสู่ปรินิพพานแล้วจึงดำรงอยู่ในวิมุตติสุขอันไม่เสื่อมสลาย โดยปกติแล้วอำนาจกรรมเก่าจะมีผล กระทำต่อชีวิตเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นอีกส่วนหนึ่งเป็นผล มาจากกรรมใหม่ซึ่งพออนุมานได้ดังนี้ กรรมเก่าสองส่วน บวกกับกรรมใหม่สามส่วนเท่ากับกรรมปัจจุบันรวมแล้วห้าส่วน ด้วยเหตุที่กรรมใหม่มีอำนาจมากกว่ากรรมเก่านี่เอง คนจึงอาจร่ำรวยได้ หากขยันคนโง่อาจฉลาดขึ้นได้หากหมั่นศึกษาคนเลวอาจสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้หากบำเพ็ญเพียร อย่างเอาจริงเอาจังจึงกล่าวสรุปได้ว่าอำนาจที่มีผลต่อชีวิตมากคือ กรรมปัจจุบันนั่นเองเราจึงสามารถหนีพ้นกรรมเก่า หรือบรรเทาเบาบางลงหรือเบี่ยงเบนวิบากต่างๆออกไปให้พ้นตัวได้อำนาจกรรมใหม่ของเรา ดีพอและมีปริมาณมากพอ แต่การ กระทำกรรมเก่าที่ทำไว้ก็มักเป็นอุปสรรคขัดขวางการสร้างกรรมใหม่อยู่เรื่อยด้วยการฝึกกรรมฐานธรรมะเปิดโลกนี้จะช่วยให้ท่าน ล่วงรู้ถึงบ่วงกรรมของตนว่า ตนทำกรรมอันใดไว้กำลังเสวยกรรมอะไรอยู่และต่อไปจะเป็นอย่างไรและด้วยอำนาจกรรมฐานนี้จะช่วยคลายกรรมเก่าออกเสียจากขันธ์ห้าได้ตามกำลังของสมาธิ และหากมีบ่วงกรรมกับเจ้าหนี้กรรมก็จะได้พบกับเจ้ากรรมนายเวรเพื่อประกอบการอโหสิกรรมกันเพื่อให้กรรมนั้นเป็นโมฆะหมดผลวิบากไป วิธีปฏิบัติก่อนอื่นผู้ประสงค์จะเจริญกรรมฐานธรรมะเปิดโลกจะต้องถวายกรรมถวายเวรให้กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสียก่อนเพื่อเป็นการอาราธนาอำนาจ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณลงมาโปรดหากไม่อาราธนาแล้วท่านจะไม่มายุ่งด้วยเพราะถือว่า เจ้าของไม่อนุญาตแต่เมื่ออาราธนาแล้วให้น้อมธรรมมาใส่ตัวอำนาจธรรมของพระพุทธเจ้าก็ดี พระธรรมเจ้าก็ดีพระสังฆเจ้าก็ดีจะลงมาเปิดโลกให้ได้รู้ การถวายกรรม พิธีถวายกรรมนั้นให้มีดอกไม้ธูปเทียนนำไปกราบหลวงพ่อคงจตุมโล แทนองค์พระรัตนตรัยแล้วกล่าวคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ และต่อด้วย บทขอขมากรรม พุทธบูชามหาเตชวันโต ธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควาโหติโลกนาถังอภิปูชยันติ พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา ปฏิปฏิปูชายะ สาธุสาธุสาธุ โยโทโสโมหะจิตเตนะพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดารัสมิง ปาปกโตมะยาขมะทะเมกตังโทสังสภปาปังวินาศสันติ โยโทโสโมหะจิตเตนะพุทธรัสมิงปาปกโตมะยาขมะทะเมกตังโทสังสภปาปังวินาศสันติ โยโทโสโมหะจิตเตนะธัมมรัสมิงปาปกโตมะยาขมะขเมกตังโทสังสภปาปังวินาศสันติ โยโทโสโมหะจิตเตนะสังฆรัสมิงปาปกโตมะยาขมะทะเมกตังโทสังสภปาปังวินาศสันติ โยโทโสโมหะจิตเตบิดามันดานารัสมิงปาปกโตมะยาขมะทะเมกตังโทสังสภปาปังวินาศสันติ โยโทโสโมหะจิตเตคุณครูบาอาจารย์นารัสมิงปาปกโตมะยาขมะทะเมกตังโทสังสภปาปังวินาศสันติ โยโทโสโมหะจิตเตเทพเทวาพรหมนารัสมิงปาปกโตมะยาขมะทะเมกตังโทสังสภปาปังวินาศสันติโยโทโสโมหะจิตเตเจ้ากรรมนายเวรนารัสมิงปาปกโตมะยาขมะทะเมกตังโทสังสภปาปังวินาศสันติ กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามที่ข้าพเจ้าได้สบประมาทพลาดพลั้งต่อหน้าและลับหลังก็ดี ที่ควรก็ดีที่ไม่ควรก็ดีต่อคุณพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ต่อคุณบิดามารดาต่อคุณครูบาอาจารย์ต่อเทพเทวาพรหมต่อเจ้ากรรมนายเวรบาปกรรมทำเวรมาแต่ชาติปางก่อนจนถึงชาติปัจจุบันเพราะข้าพเจ้ารู้เท่าไม่ถึงการอยู่ในอวิชชาบัดนี้ข้าพเจ้ารู้แล้วว่าทำบาปได้บาปจริงทำบุญได้บุญจริงทำชั่วได้ชั่วจริงทำดีได้ดีจริงฉะนั้นข้าพเจ้าจึงได้มาขอถึงคุณพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ต่อคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์เทพเทวาพรหมจงมา เจ้ากรรมนายเวรจงมายกโทษจงมาอดโทษให้ข้าพเจ้าหายบาปหายกรรมหายเวรเจ็บหลังเจ็บเอวปวดหัวเสียดท้องปวดทั่วสารพางกายเสียวทั่วสารพางกายข้าพเจ้าขอมอบถวายต่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่อคุณหลวงพ่อร่วงหลวงพ่อคงข้าพเจ้าจะถือบริกรรมอยู่เจ็ดวันถึงเจ็ดวันแล้วหายเด็ดขาดตลอดอวสานขอให้สงฆ์สาธุการให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะตัดกรรมตัดเวรนะโมตัสสะตัดกรรมตัดเวรนะโมตัสสะตัดกรรมตัดเวรสุทินังวัตเมธานังกรรมเวรอาสวะขยวะหังนิพพานังโหตุ ทุติยามปิสุทินังวัตเมธานังกรรมเวรอาสวะขยวะหังนิพพานังโหตุ ตาติยามปิสุทินังวัตเมธานังกรรมเวรอาสวะขยวะหังนิพพานังโหตุ ซึ่ง ประวัติของพระกรรมฐานเปิดโลกในตอนที่สองนี้ข้าพเจ้า ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโปรดติดตามตอนที่สามต่อไปนะครับ สาธยายธรรมในครั้งนี้ถ้ากับผมกล่าวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับบุญครั้งนี้ถวายต่อสมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรม พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายผู้คุมกฎของโลกกฎแห่งกรรมคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์เทพเทวาพรหมทั้งหมด และบุญนี้จงไปถึงสมาชิกบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ